โอ้ ไปแล้ว สวัสดีครับ พ่อลูกสองครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ตึกแหครับ หนองนาใหญ่ไลครับ มาติดตามชมนะครับว่าหนองน้อยๆนี่สิมีปลาบ่นะครับ
300
เริ่มแล้วครับ <laughs> ค่านับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
ปลาใหญ่นั่นขาดแล้ว ตะมุงเขาเต้าอัน
เพิ่นว่าติดปลาบึกใหญ่ครับพี่น้อง
มันดึงดังไปแต่อยู่หิ
ไผ่ครับ เบิ่งไผ่ครับ พี่น้องเอ้ย เป็นตาตัวใหญ่ครับ
เขาเน็ตมาพ่อ
โอ้ย มันก็เสียเปรียบกันแล้ว ผู้หนึ่งอะ
<laughs> เอา มีเบิ้ลบ่ครับ มีเบิ้ล
ผู้หนึ่งเสียอีกสองสามนี่แม่ไหวบ่นี่
ท่านนี่มีผู้ใดเอาขึ้นครับ นะครับ ปลากระโห้ใหญ่
ว้าว ตัว กูสิมึงไปรอดเป็นนั่น น้ำหน่อยๆ เฮ้ย
ยายจ้อยเอาขึ้นแล้วครับผม พี่น้อง โอ้โห ใหญ่ <laughs> สอง สองแล้วครับ บ้า
เห็นสองแล้ว เห็นสองแล้ว บักกับหมึกไงน่ะ เตะออกว่ะ
นี่ครับตัวหนึ่ง
เอาไป เอาไป เอาดำเอา ดำไว้ ถ่ายรูปมาดิ เออ
เออ
ปลานิลใหญ่ โอ้ย ปลากระโห้
<laughs> กระหูสอง
โอ้มาเกี่ยวไปครับแต่ว่า ตัดซ้ำน้ำรวดเอาสั้นง่ายๆหรอกปาน
สั้นยังไงเลยจะไปพันใส่กับ ลูกแห
เบิ่งแน่หุ่นละของกูแม่
นี่ครับกำลังเอาขึ้นครับพี่น้อง
คุณอุ้งทีได้ปลาใหญ่คุณ นี่ตาตัวใหญ่ได้อค่ะ
ปลาหนังนี่
คุณ
ปลายังละทิศนั่น
เอาโซ่ เอาโซ่เอาโซ่
น้องน้อยๆมีปลาไหลครับ
เพื่อ YouTube
คุ้มคุ้ม มายังว่ายังนี่มาหอบเอาหัน
คุณเอาขึ้นไปคุณ จ้าบุ๋มบ่ จ้าบุ๋มมา
พ่อยังนี่จะได้
คือภาษาหนอกที่นี่ครับปวดท้อง
ไม่เกเรไม่จุ๋ม
ใช้ผู้จอมมันแม่
เอาใส่สอบ เอาใส่สองคือใส่ไง
ปลากระหู สามจระเม็ดหนึ่ง
ใส่จระเม็ด อ๋อนั่น
จระเม็ด
จระเม็ด
หักออกแม่จุ๋มเหอะแม่เกเร
ตะบักใหญ่
พองนี่นะ
ๆครับน้องน้อยๆแต่ว่าปลาไหลครับ
แม่มึงนี่ เฮ้ย
โอ้ยก็เอาไม้
ครับปลากระหู
มัดลงไว้กับตัวจุ๋มไม้นั่น
พอแหมาพุ่นละสองพุ่นอีหลาไปเอาไม้พ่อแน่พุ่น แห อยู่ใต้บอลรถ
ไปเอาแม่
ปลาใหญ่ปลามีแต่ปลากระหู
เดี๋ยวบอกอุ้มยังไปเอามันมา
แล้วพ่อใหญ่บอกผู้ข่อยเลี้ยงปลานี่
นี่จระเม็ด
ปลากระหู
หาจอมให้พ่อแม่จุ๋ม
จระเม็ด
จับหมุนหมุนไว้เนาะมันตีนแห้ง แต่ปานนั้นแหยังลั่นพวดพวดอยู่
ปลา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  ปลาตะเพียนน้อยปล่อย นั่นล่ะ
วัดออกเลยนะวัดออกเลย
เออพ่อใหญ่ลี่หอบขึ้นเอาป่า
ตัวใหญ่
ปลดปลดไปบ้าน
ปล่อยไปแล้ว ครับขึ้นแล้วครับจระเม็ด โอ้สอง ที่เด็ดที่เด็ด
ปลากระโห เอาปลากระเม็ดตัวนี่
ใส่ละจอบ
กระเม็ด เที่ยงทิศ นี่แหละมองสารก้อนบ่นี่
ครับ รออยู่ <laughs> พ่อใหญ่รออยู่ รอตายอยู่ กำลังนิ่งๆ
หาไม้มาสักแม่เฒ่าเจ้าก็อยู่โดนซื่อๆ บ่เฮ็ดไม้สักเนาะ สางเนาะ
โอ้ หนึ่ง สอง
กระเม็ดสองแล้ว เอาดำ เดี๋ยว ดำพี่ ดำพี่ คอ จับ โอ้ นี่ จับนี่ สั่นเลย สั่นเลย สั่น เออ สั่นลงง่ายๆ ดอก
จระเม็ด
จระเม็ด จระเม็ด
ใหญ่ครับ ใหญ่
ออกแล้วบ่ผิด
ครับ พามาเบิ่งอีกครับ
ออกเบิดแล้วบ่
อยู่คนละฝั่งหนอง เป็นพวง <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ออกแล้วบ่ที ออกแล้วพี่
จระเม็ดครับ เป็นพวง โอ้ หนองน้อยๆ นี่ปลาไหลครับพี่น้อง
กัน กัน กันนะ กันนะ กันนะ
ปลาคอ มาอีกแล้วครับ เป็นพวง
มันฮู้จักหม่องปลาอยู่
สงสัยมานั่งเฝ้านี่ <laughs> ครับ เป็นพวงครับ อู้ ตามัน นี่ครับ ฝีมือ จักตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัว โหลหนึ่งพอดี
พ่อเด้อ
<laughs> ได้โลนึงแล้ว
โอ้ ปลายังมานี่
โอ้กะโหใหญ่ โอ้ใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด ใช้เวลาปลดประมาณ30นาที
นี่แหละกูถึกนี่มึงยาน พี่แม่ผมมาทางพี่ผม
ครับตาไผ โอ้ตาไผกระมันครับขึ้นทุกรอบ อัน ปลดทันแล้วครับปลาหลายหด
เอาปลานี่ก่อนนี่
โอ้ยปลากระเจ้าอยู่ใส่ มองสิเอานั่น
นั่นแหละนั่น กาบ่งมไป
ปลานิล โอ้ ยอดยอด จัดอีกแล้วครับ
ปลา
ปลาซิว
คือจุ๋มนั่น
จระเม็ดใหญ่ครับ โอ้ยตะมันตะมันครับ
มันอยู่กลางเลย
อยู่กลางละปลาแหว่าถึง เออ
ได้ยังไงน้องเจ้าของอะครับ
มาเด้อครับเอ้ยมาปวดแห
นะครับตาเอาขึ้น
ออมคือวานมาก
ใหญ่ว่าสั่นเพิ่นว่า
เอาคืนซอยแล้วนะ
โอ้ยแล้วเอาขึ้นมาเองเลยลูก
มีออมคือวานเลยนี่ปล่อยแม่นมานี่เลยเว้ย
โอ้ยปล่อยยังไงมัน
เจ้าแม่ก็เห่าแล้วก็เอาออกเลยตัว
ตุ้มตีนพุ่น
เตะทีออกก่อนตัวโอ้ย เห่าไล่ขึ้นเลยตัว
ค่อยตีตีนเขา
คิดว่าเห่าอัน
รุ่นครับบักใหญ่บักใหญ่ว่าสั่น
เอาไปหันล้าใส่น้ำตี
ไปผู้ เหยียบตีนไว้ทางไหนผู้บาด
โอ้ยแค่ที่สิห้าวขึ้นเลยน้อยแต่ของแค่ห้าว
ห้าวอยู่แต่ว่าเสียเอาลุงแหจะได้ดิ
โอ้ย เจ้าไปโจ้ไว้ยังสั่นมาออก
กล้าออกเอาไปใส่ แม่นมันเทิงอยู่แล้วก้าวมันบ่ขาด
รุ่นกันครับรุ่นกัน
ยังอยู่ยังอยู่
อยู่วะ
มาแม่บุ๋มเออบุ๋ม
อุ้มเลย
เร็ว
ห้าวเลย
ห้าวเขาลวดแล้วเนาะ
กอดเลย
กอดเอาเลยเอาตุ้มกอดเอา
ห้าวเขาขึ้นห้าวขึ้นลงตัว
ตุ้มกอดเอา
โอ้ ไปแล้ว เก้าโคครับ กระโดด ออกแห
บาดเดียวเท่านั้นละ
<laughs>
ปีนบาดเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ แต่เสียดาย โอ้ หนึ่ง สอง
ไปเม็ดสองแล้ว เอาดำ เดี๋ยว ดำพี่ ดำพี่ คอ จับ โอ้ นี่ จับนี่ สั่นเลย สั่นเลย สั่น เออ สั่นลงง่ายๆดอก
จระเม็ด
จระเม็ด จระเม็ด
ครับ ผลงานทางค่ายครับ มื้อนี้ ปลากระโห้ครับ ใส่ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนี่ด้วยครับ กดติดตามนำด้วยครับ ขอบคุณครับ